สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนานาชาตินะ ตอนนี้แดดแรงมากนะ ตอนนี้ผมอยู่ภาคกลางหมู่บ้านนะ อากาศร้อนจริง เราใส่แมสเป็น โอเคนะ ไป ไปดูกันเลย โอเคนะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ ตอนนี้ผมใส่แมสตลอดเวลา ดู มาทดสอบเล่นนะฮะ โอเคนะ ต่อไปเล่นนี้ โอเคนะครับผม หาเครื่องเล่นต่อไป คลิปเพียงเท่านี้นะ มาเล่นแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรดี เจอกันคลิปต่อไป ฝากกด Subscribe ช่องนานาชาติด้วยนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไป โอเค ไม่จะทำละ เดี๋ยวหาซื้อกินข้าวกัน เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย